สวัสดีครับ วันนี้หยิบพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม มาให้ท่านได้ชมกันนะครับ วันนี้วันดีนะครับ วันแม่ของคนไทยนะครับ ที่รักและเคารพแม่นะครับ ก็ขอให้บูชาแม่กันไว้นะครับ ดูแลท่านให้ดีนะครับ คนที่ยังมีพ่อแม่อยู่นะครับ วันนี้ก็เลยเป็นวันมงคลดีนะครับ หยิบพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ หลักการดูว่าเป็นพระวัดระฆังไหมนะฮะ ให้เราดูเนี่ยเส้นซุ้มของวัดระฆังเนี่ยจะล่ำล่ำและหนา แต่ถ้าเป็นของบานขุมพรหมเนี่ยฮะจะเส้นตื้นๆเล็กๆนะครับ ไม่คมชัดเหมือนกับวัดระฆังนะครับ องค์นี้ก็ลองจากพิมพ์ใหญ่นะครับของวัดระฆังนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับ เอกลักษณ์ของฐานแซมก็คือนะฮะจะมีเส้นแซมสองเส้นเห็นไหมครับ ตรงใต้ฐานนะครับ นี่คือเขาเรียกว่าพิมพ์ฐานแซม องค์นี้เป็นเนื้อนิยมนะที่เขาชอบกันนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะมีมูลค่านิดนึงกว่าเนื้อหาอย่างอื่นนะครับ ก็คือเนื้อขาวอมเหลืองนะครับ เป็นเนื้อพระที่สะอาดนะครับ ดูง่ายนะครับ อันนี้ให้ดูพุทธศิลป์ก่อนนะครับ พุทธศิลป์ของวัดระฆังเนี่ยนะฮะต้องคมชัดลึกนะฮะ อันนี้คือกลุ่มช่างหลวงนะครับ เป็นยุคปลายๆนะครับ จะสวยงามกว่าพิมพ์ชาวบ้านนะครับ เพราะเป็นฝีมือช่างหลวงเนี่ยก็ต้องคัดระดับฝีมือช่างนะครับ ให้ดูพุทธศิลป์นิดนึงนะครับ ความงดงามนะคมชัดลึกเลยนะครับนี่นะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะครับ ส่วนใหญ่พิมพ์ฐานแซมนะฮะจะตัดชิดนะฮะส่วนใหญ่ถ้าเป็นพิมพ์ฐานแซมของวัดระฆังนะครับ ให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ นี่คือด้านหลังหลังนี้ก็สวยงามนะครับนี่เนื้อองค์นี้ค่อนข้างจะสะอาดนะครับนี่อันนี้คือด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ จะมีเห็นรอยปริรอยแยกเกิดจากการเวลาของพระนะครับ เกิดจากการหดตัวนะครับของพระก็จะเกิดเป็นรอยแยก ถ้าเป็นพระใหม่รอยแยกต่างๆ หลุมบ่อต่างๆก็จะเล็กนะครับ ถ้าพระผ่านเวลานานหลุมบ่อต่างๆก็จะลึกนะครับ ลึกนะครับ เดี๋ยวจะได้ติดกล้องให้ท่านได้ชม เนื้อหาขององค์พระ นะครับที่ ทำมาจากปูนเปลือกหอยนะครับ จะมีความมันวาวแล้วดูนุ่มนวลนะครับเขาเรียกว่าดูแล้วซึ้งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับติดกล้องขยายเนื้อให้ท่านได้ดูกันชัดๆนะครับ อันดับแรกเราก็ ดูใบหน้าก่อนนะครับ เนื้อขององค์พระนี้จะดูนุ่มนวล นะฮะนุ่มนวล แล้วก็มีความมันวาวเขาเรียกผลึกของเนื้อพระเนี่ยฮะเกิดจากการเวลา นะครับ พิมพ์ฐานแซมก็จะเห็นใบหูทั้งสองข้างเห็นไหมครับงดงาม นะครับ เห็นหน้าอกไหมฮะเนี่ยรอย มีการกระเทาะออกเราก็จะเห็นเนื้อในแท้ๆของพระสมเด็จวัดระฆัง ก็จะออกขาวนะขาว รอยจ้ำๆข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่าผลึก เห็นไหมครับผิวด้านในกับผิวด้านนอกเนี่ย มันจะมีผลึกเป็นชั้นนะครับนี่เกิดจากการเวลานะครับ ถึงจะเกิดผลึกลักษณะนี้ได้นะครับ พระถ้าไม่มีผลึกอย่างนี้ ไม่ทันยุคนะครับผลึกจะต้องหนาและดูนุ่มนวลนะครับ วัดระฆังซอกแขนทั้งสองข้างจะลึก ลึกเลยนะครับนี่ เอกลักษณ์ของกลุ่มช่างวัดระฆัง ท่านจะสังเกตตรงหัวไหล่ด้านซ้ายขององค์พระเนี่ยจะบาง ต่างจากด้านขวาขององค์พระจะหนาและล่ำเห็นไหมครับเนี่ยล่ำ นี่คือเอกลักษณ์ของกลุ่มช่าง หลวงยุคปลายๆนะครับ แล้วดูเนื้อขององค์พระจะดูนุ่มนวล นะนุ่มนวลตานะครับนี่ นะครับพระถ้าเนื้อขาวอมเหลืองเนี่ยจะดูนุ่มนวลและดูสะอาด แล้วท่านจะเห็นเส้นซุ้มจะเห็นผลึกขององค์พระเนี่ยใสๆมันๆวาวๆเห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นก็คือการเวลา เป็นร้อยกว่าปีถึงจะเกิดผลึกมันวาวลักษณะนี้นะฮะ ถ้าไม่มีผลึกมันวาวไม่ทันยุคนะฮะจำไว้เลยนะครับพระสมเด็จวัดระฆัง นี่ฮะเนื้อนี่จะดูนุ่มนวล นะครับ เดี๋ยวค่อยๆเลื่อนให้ท่านดูนะครับเส้นซุ้มนี่ก็จะม้วนเห็นไหมครับ เกิดจากการหดตัวแล้วม้วนตัวนี่แหละครับนี่นะครับ นี่ ไล่ท่านดูไปเรื่อยๆนะครับ เนื้อจะสวยงาม นะครับ เราจะเห็นเม็ดดำมวลสารต่างๆนะครับในองค์พระ นะครับ ค่อยๆขยับให้ท่านดูนะครับ พระองค์นี้ผมไม่ได้แขวนนะครับเก็บไว้เฉยๆนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย อายุพระเนี่ยยืนยาวนะครับ ผมกล้าพูดได้นะฮะ อีกสักพันปีก็ยังอยู่นะครับชั่วลูกชั่วหลานหลายๆชั่วโคตรเรานะครับยังอยู่แน่นอนนะครับ เพราะมาตรฐานการผสมสูตรของวัดระฆังนี้ ได้มาตรฐานที่สุดแล้วครับสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อผงนะครับ นี่นะฮะ ใครให้ท่านดูกันนะครับไล่ๆให้ท่านดู นะครับ เนี่ยเนื้อจะสวยงามครับ จะมีจ้ำขาวจ้ำขาวก็คือ บาง น้ำมันตังอิ้วนะฮะน้ำมันตังอิ้วที่ผสมหล่อเลี้ยงเนื้อพระไม่ให้แตกให้หักนี่แหละครับ นี่นะครับ พระองค์นี้ก็ลงรักนะฮะท่านจะเห็นเนี่ยคราบรักหลงเหลือนิดๆหน่อยๆตามพื้นผนังเนี่ยฮะ เนี่ย เป็นเม็ดเล็กๆตามซอกตามมุมเนี่ยลักได้หลุดล่อนออก จนพระนี่สะอาดเห็นผิวด้านในจะเห็นคราบลักนิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ยก็ฝังอยู่นี่หนึ่งก้อนเห็นไหมครับเนี่ยก้อนนี้จะใหญ่หน่อยลักนะครับ เนี่ย ส่วนใหญ่พระสมเด็จวัดระฆังจะลงรักเลยนะฮะลงรักนะครับ ให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับเราจะเห็นรอยกระเทาะพระนิดนึงนะฮะพระองค์นี้นะฮะจะเห็นเนื้อในจะออกขาว และเป็นชั้นนะฮะไม่ฟูนะฮะเป็นชั้นผลึกแน่นนะฮะ นี่นะฮะเนื้อจะไม่ฟู นะครับ ไล่ท่านดู เห็นเม็ดดำเห็นไหมครับมี นะครับ เนื้อองค์นี้ค่อนข้างจะสะอาดสวยงามนะครับ ท่านจะเห็นเป็นรูไหมฮะรูเนี่ยเขาเรียกว่ารูพุนปลายเข็มหรือหลุมบ่อ ถ้ารูเล็กก็รูพุนปลายเข็ม นะครับถ้าเป็นรูใหญ่ๆหลุมใหญ่ๆเขาเรียกว่าหลุมบ่อนะ เนี่ยก้อนผงพุทธคุณนะก็ฝังอยู่นะครับจะแยกจากเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ นี่นะฮะ ท่านดูนะครับค่อยๆไล่ท่านดูเนื้อหาขององค์พระ ที่มีความงดงาม นะครับ นะฮะ เนื้ออย่างนี้เขานิยมค่อนข้างจะ เสาะแสวงหากันนะครับเพราะเป็นเนื้อขาวมันจะดูสะอาดดูง่ายนะครับ ความหดเหี่ยวของผิวเนื้อยุบ แยกย่นหดเหี่ยวนะครับนี่ รอยปริด้านข้างก็จะมีนิดๆหน่อยๆเห็นไหมครับเนี่ย รอยปริด้านข้างจากการหดตัวขององค์พระนี่แหละครับ เนี่ยรอยแยกด้านข้างนะครับ หรือเขาเรียกรอยหนอนด้นนั่นแหละฮะ เนื้อก็จะมีความมันๆวาวๆนะครับเกิดจากผลึกกาลเวลา นะครับ องค์นี้เป็น พิมพ์ฐานแซมนะครับของวัดระฆัง เห็นไหมครับเนื้อจะดูนุ่มนวลตามากนะครับนี่ ไล่ให้ดูให้ทั่วนะครับ ธรรมชาติเนื้อหาความเก่าเราดูให้เป็น นะครับ เนี่ย เราก็มีโอกาสได้พระแท้กันนะครับนี่ เนี่ยการยุบตัวหดตัวหลุมบ่อ นะครับ พระองค์นี้เม็ดแดงค่อนข้างจะน้อยนะมีแต่มีน้อยนะมีน้อย นะครับ นี่นะฮะผลึกของเนื้อพระเดี๋ยวให้ดูด้านข้างนิดนึงนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับด้านข้าง เราก็จะเห็นก้อนมวลสาร นะครับก้อนมวลสารที่อยู่ในองค์พระ นะครับ รอยปีแยกของผิวเนื้อพระ เม็ดขาวเห็นไหมครับเม็ดขาว ก็คือมวลสารนั่นแหละครับ นะครับ เนี่ย รอย แยกรอยยุบเนี่ยมันเกิดจากกาลเวลาของผิวเนื้อพระแท้นะครับ เนื้อองค์นี้จะสะอาดมากครับ เนี่ยเนื้อขาวนี่ค่อนข้างจะ มีน้อยนิดนึงนะฮะสะอาดสะอาดแบบนี้นะฮะ เนี่ยอันนี้ก้อนมวลสารสีขาวๆเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้คือก้อนมวลสารหลักๆนะครับ บางคนเขาเรียกสารีริกธาตุหรือเม็ดพระธาตุนั่นแหละครับนี่นะฮะ อันนี้ด้านบนนะครับด้านบนของผิวเนื้อพระ เราก็จะเห็นรอยจ้ำ รอยจ้ำๆของเนื้อพระเห็นไหมครับเนี่ยรอยจ้ำๆฝีมือมนุษย์ทำไม่ได้นะรอยแยกแบบนี้ ฝีมือมนุษย์ทำไม่ได้ครับมันเกิดจากการหดตัวของผิวเนื้อพระ ผ่านเวลาเป็นร้อยกว่าปีมันก็จะเกิดรอยแยกลักษณะนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็จะเห็นคราบน้ำมันนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยพระองค์นี้เนื้อค่อนข้างจะสวยงามมากนะครับ เนี่ยรอยแยกเนี้ยเหล่านี้ มันต้องมีการงอกนะฮะรอยแยกต้องมีการงอก ถ้าแยกเหมือนทุ่งนาเนี่ยไม่ใช่ฮะเป็นพระยุคหลัง นะครับ ถ้าเป็นพระยุค100 กว่าปีรอยแยกจะมีการงอกของผิวเนื้อพระ นะครับเนี่ยรอยงอกของผิวเนื้อนะครับ นี่นะฮะ อันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็ต้องมีรอยยุบรอยแยกรอยหดรอยเหี่ยวของผิว เห็นไหมครับเนี่ย นี่นะฮะไล่ท่านดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเห็นเม็ดหินสีเทาก็จะฝังอยู่หนึ่งก้อนนะครับนี่ ก้อนมวลสารเห็นไหมครับเนี่ยฝังอยู่ใน เนี่ยหลุมบ่อตรงนี้มันบอกอายุได้เห็นไหมครับ ฝีมือมนุษย์จะทำให้มันแยกอย่างนี้ไม่ได้ มันเกิดจากการหดตัวของผิวเนื้อพระแล้วก็แยกจากก้อนมวลสารเห็นไหมครับเนี่ย ฝีมือมนุษย์จะทำไม่ได้ 100% ทำไม่ได้นะครับเนี่ย จะเห็นรอยแยกแล้วก็จะมีหลุมอยู่ข้างใน รอยแยกก็ต้องมนไม่เป็นเหลี่ยมเป็นสัน ต้องมนกลมรอยแยกเนี่ย นะฮะไม่เหมือนพระแกล้งนะพระแกล้งจะเป็นเหลี่ยมเป็นสัน เนี่ย เห็นไหมครับหลุมบ่อเนี่ยเราบ่งบอกอายุได้นะครับนี่ นะฮะ เนื้อค่อนข้างจะสวยงามมากครับ อันนี้จะเป็นใต้ฐาน เห็นไหมครับเราก็จะเห็นรอยคราบ น้ำมันจ้ำๆเห็นไหมครับน้ำมันเนี่ย เขาเรียกว่าหล่อเลี้ยงผิวน้ำมันตังอิ้วเนี่ยนะหล่อเลี้ยงผิวเนื้อพระไว้ นะครับเนี่ยรอยแยกเนี่ยธรรมชาติ นะครับ ดูให้เป็นหลักความเก่าครับมันดูไม่ยากนะฮะพระสมเด็จวัดระฆัง นะฮะ นี่ก้อนมวลสารเห็นไหมครับขาวๆอยู่มุมนี้หนึ่งก้อนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าสิ่งที่ผมทำทุกวัน อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆัง อยากได้พระแท้ทันยุคท่านสมเด็จโตไว้กราบไหว้บูชา ก็ให้ดูหลักเนื้อหาความเก่าของผิวเนื้อพระนะครับ โอเคขอบคุณสำหรับท่านที่กดติดตาม อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์ท่านอื่นได้ดูด้วยชมด้วยนะครับ เป็นความรู้นิดๆหน่อยๆแต่ละวันไปนะครับ สวัสดีครับ